ตำนานกระบี่หานซานตอนที่ 77 กลับกลายหมดสิ้น เงาจันทร์หายลับไปจากฟากฟ้าตะวันตก ดวงอาทิตย์ยามอรุณรุ่งโผล่ขึ้นเหนือฟากฟ้าตะวันออก ลำแสงสีทองปรากฏอยู่หลังทิวเขาไกลโพ้น เงาเสาทั้งหกต้นกลับกลายเป็นยืดยาว ครั้นรู้ถึงฐานะของเซียวทิงอิน กลุ่มคนที่มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกันหน่อยก็ต่างพากันถ่ายเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คนผู้นี้แปลกประหลาดโดยแท้ อายุยังน้อยทว่ากลับพูดจาได้แม่นยำกว่าอาจารย์ข้าเสียอีกหรือว่าเขาเริ่มบำเพ็ญเพียรตั้งแต่ออกจากท้องมารดา บางทีเขาอาจถนัดวางแผนรบบนกระดาษก็เป็นได้ ข้าได้ยินว่ามีคนมีพรสวรรค์เช่นนี้ไม่ถนัดบำเพ็ญเพียรเอง แต่กลับเชี่ยวชาญชี้แนะผู้อื่น เจ้าดูอย่างอาจารย์ของอริยะกระบี่กับประมุขแดนสวงสิ เขาก็เป็นเช่นนี้มิใช่หรือ มีเหตุผลเพียรบำเพ็ญของเขาเหมือนจะพอๆกับของพวกเรา ในตอนนั้นเองกระบี่ของเมิ่งเซี่ยหลียังไม่ทันเคลื่อนถึงหน้าซุยจิง จี้เซียวก็ตะโกนขึ้นการประลองครานี้ไม่ถูกต้องตามกฎข้าประลองแทนอาจารย์เอง เมิ่งเซี่ยหลีควบคุมกระบี่ได้ดั่งใจมันหยุดนิ่งอยู่กลางอากาศบรรยากาศโดยรอบก็พลันเงียบสงบ ทุกคนก็ต่างก็นึกสงสัยไม่เข้าใจว่าเขาหมายความเช่นไร จี้เซียวเดินขึ้นไปบนลานส่องแสงทุกคนต่างมีสิทธิ์ประลองครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้เจ้าเคยพ่ายแพ้กับอาจารย์ข้ามาแล้วเหตุใดจึงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ จี้เซียวกล่าวทว่าสายตากลับมองข้ามซุยจิงไปหยุดอยู่ยังดินแดนทางทิศเหนือไกลห่าง นี่เป็นครั้งที่สองที่เขาหันมองไปทางหานซานหลังเดินทางมาถึงที่นี่ ครั้งก่อนเขาแหงนหน้ามองท้องฟ้าอุตสาไร้ขีดขันรับรู้ถึงความประสงค์ของผู้เป็นเจ้าของพุ่งตรงไปยังหุบเขาจิ้งซือ ศาสตราวุธวิเศษมีวิญญาณอุตสาไร้ขีดขันมิได้เป็นเพียงกระบี่หากยังเป็นสื่อสัมพันธ์ ที่เขาทิ้งไว้บนเขาหานซาน ตอนไปจากหานซานจี้เสียวได้ปลุกมันขึ้นมาก่อนแล้วชุยจิงขมวดคิ้วแน่นยามนั้นที่ริมทะเลสาบเมิ่งเซี่ยหลีสวมผ้าคลุมสีดำนำผู้บำเพ็ญพรตอิสระกับสารสิทธิ์กลุ่มหนึ่ง เพราะคนพวกนั้นตะโกนคำขวัญพิลึกพิลั่นเขาจึงไม่อาจรู้ได้ถึงฐานะของเมิ่งเซี่ยหลี ซุยจิงกล่าวว่าไม่อะข้าก้าวหน้าขึ้นแล้วยังอยากจะลองดูอีกครั้ง นอกลานส่องแสงมีคนตะโกนว่าศิษย์พี่ชุยคนอื่นล้วนประลองได้เพียงครั้ง ได้เพียงครั้งเดียวท่านคนเดียวคิดประลองสองคราเช่นนี้ไม่ยุติธรรม ทุกคนล้วนกระหายใคร่รู้ว่าเสี่ยวทิงอินมีความสามารถมากน้อยเพียงใดอยากดูว่าเขาจะออกกระบวนท่าเช่นไร ดังนั้นจึงมีคนจำนวนไม่น้อยเอ่ยปากสนับสนุน เมื่อครู่หลังฟังสหายเซียวตอบข้อสงสัยข้าเองก็ก้าวหน้าขึ้นเช่นกัน ทั้งยังรู้สึกว่าตนเองกำลังจะทำลายสภาวะได้ เช่นนี้ข้าก็ย่อมขึ้นไปต่อสู้ได้อีกถูกหรือไม่ศิษย์พี่ชุยท่านเอาชนะสหายร่วมมรรคาแซ่เซียวให้ได้ก่อนเถิดซุยจิงพูดไม่เก่งเขาทำเสียงพูดเสียงขรึม เขาทำเพียงพูดเสียงขรึมหากชนะเจ้าได้ข้าย่อมมีสิทธิ์ประลองกับอาวุโสเมิ่งเหรอจี้เซียวพยักหน้าตอบว่าแน่นอน เขาขยับเข้าไปใกล้เมิ่งเซียหลีคุมผ้าคลุมให้คู่ร่วมบำเพ็ญตัวน้อยพลางกระซิบบอก เดี๋ยวข้าจัดการเองนะเจ้าพักผ่อนสักครู่เถอะ เมิ่งเซียหลีบอกว่าระวังตัวด้วย เขายื่นการไม่สิ้นพันผ่านให้เชลทิงอินฝ่ายหลังเปลี่ยนมันเป็นกระบี่คู่ทว่ากลับถือไว้เพียงเล่มเดียวอีกเล่มหนึ่งคืนกลับให้เมิ่งเซียหลี ผู้เป็นศิษย์มักจงชารินน้ำบีบไหล่หลังทุบหลังเพื่อปรนนิบัติอาจารย์ถึงจะนับว่ากตัญญูแต่ว่ากับศิษย์อาจารย์ที่อายุไล่เลี่ยกันอายุของรูปร่างของเสี่ยวทิงอินก็สูงกว่าเมิ่งเสี่ยหลีแล้วมองดูไกลๆกับดูคล้ายคู่รัก ด้วยเหตุนี้แม้ทุกคนจะรู้ว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาทั้งคู่เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักทำนองคลองธรรมแต่ในใจก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้ แม้แต่ผู้บำเพ็ญพจน์สตรีที่รับการชี้แนะจากจี้เซียวเมื่อครู่กำลังนึกชื่นชมว่าเขาอายุยังน้อยรูปร่างงามสง่าท่าทางสุขุมเยือกเย็นเหล่านั้นยังไม่วายนึกอิจฉาขึ้นมาน้อยแต่ครั้นคิดดูอีกที พวกนางก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองไหนเลยจะเป็นไปอย่างที่พวกนางคิดได้ พวกเขาไม่เพียงเป็นศิษย์อาจารย์กันเมิ่งเสี่ยหลีก็ยังเป็นคู่ร่วมบำเพ็ญของอริยะกระบี่อีกต่างหาก เมิ่งเสี่ยหลีเดินเข้าไปชมในการวงการประลองเขายกยิ้มสง่าคราวนี้ข้าเป็นคนอธิบายบ้างพวกเราดูกระบี่ของทั้งสองฝ่ายก่อนการไม่สิ้นพันผ่านกับกระบี่เพลิงผลาญไม่เลวด้วยกันทั้งคู่ หลังจากนั้นคอยสังเกตดูตำแหน่งยืนของพวกเขายามอารมณ์ดีคำพูดคำจามักมากกว่าปกติอยู่เสมอไม่เหมือนกับพิธีตอบคำถามของเซียวทิงอิน เซียวทิงอินพูดลึกซึ้งเรียบง่ายเมิ่งเซียหลีคล่องแคล่วร่าเริงคิดอ่านมหัศจรรย์คำพูดของเขาทำจิตใจของทุกคนสะท้านไหวสายตาจับจ้องอยู่ยังลานส่องแสง หานซานที่อยู่ห่างออกไปหมื่นลี้กลางตำหนักใหญ่ในหุบเขาจิ้งซือกระบี่อุตสาไร้เกียรติขัน ที่ไม่มีคนควบคุมถูกกระบี่ทะเลสงัดเล่นงานจนหล่นร่วงปลายกระบี่ของปรมาจารย์ไถ่ถังจ่อตรงมาทางอีชีซู อีชีชูหลับตาตามสัญชาตญาณระหว่างความเป็นความตายจู่ๆไหล่ของเขาก็พลันมีคนโอบ ร่างทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้ารัตติกาลยาวนาน สุดท้ายก็สิ้นสุดแสงอรุณรุ่งสาดส่องเข้ามาในตำหนักพร้อมกับร่างของเฉียนอี้จือมือข้างหนึ่งของเขาช่วยอีซีชูไว้ส่วนมืออีกข้าง ก็เสือกแทงกระบี่เพียงเสี้ยวออกไป กระบี่นี้ราวกับผ่านการครุ่นคิดวางแผนมานับครั้งไม่ถ้วนไม่ต่างอันใดกับสมุดบัญชีที่ถูกต้องแม่นยำไม่ผิดพลาดของเขา ขณะที่เฉียนอี้จือหนึ่งโอบหนึ่งแทงแม้แต่แรงกดดันชวนประหวั่นของสภาวะเทพจำแลงที่พุ่งปะทะใบหน้าก็สลายไปราวกับตกกับฝนต้องลมวสันต์แต่ถึงกระนั้นท่าทางของเขากลับเคร่งขรึมใบหน้าซีดเผือดไม่เหมือนกับท่วงท่าสบายสบายที่เคยมีหลังจากทิ้งกระบี่ไปทำการค้าเขาก็ไม่ได้ฝึกกระบี่ต่อสู้อันใดอีกเพียรบำเพ็ญแม้จะสูงขึ้นแต่พลังกลับถดถอยอิชิชูลงพื้นอย่างปลอดภัยรอดพ้นจากประตูนรกมาได้อีกครั้งเขารีบหยิบอุสาไร้เกียรติขันขึ้นมาแต่กลับไม่รู้ว่าควรทำเช่นไรเจ้าสำนักเจี้ยนเว่ยตะโกนอุตสาไร้เกียรติขันสามารถทำลายปราณคุ้มกายเขาได้รีบลงมือ อิชิชูอยากช่วยเหลือจริงๆแต่ว่ายิ่งร้อนรนก็ยิ่งแย่มันไม่ฟังข้ากระบี่เล่มนี้มีความคิดอ่านเป็นของตัวเองยังไม่ทันพูดจบอุตสาไร้เขตขันก็แทงออกไปเต็มแรงลากร่างของอีชิชูตุปัดตุเปพุ่งขึ้นหน้าตามไปด้วยปัดกระบี่ทะเลสงัดออกแรงกดดันบนไหล่ของอีชิชูลดลงทันทีเขาพูดอย่างนิ่งโลดยินดีดีดีออกกระบี่อีชิชูคิด ใช่ข้าควบคุมมันเสียที่ใดเล่ารู้สึกเหมือนกับมีพละกำลังที่มองไม่เห็นควบคุมกระบี่เล่มนี้อยู่แล้วรับแค่อาศัยมือทั้งสองข้างของข้าเคลื่อนไหวก็เท่านั้น ทุกคนต่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเห็นก็แต่มือสองข้างของอีชิชูที่กุมกระบี่ไว้ร่างกายโอนซ้ายเอนขวาคล้ายเด็กหัดเดิน เหวี่ยงวาดกระบี่ออกไปแต่ละทีคล้ายไม่มีกระบวนท่าแต่กลับสามารถเล่นงานปรมาจารย์ไทหังให้ล่าถอยได้ ปรมาจารย์ไทหังไม่เคยพบเจอคนผู้นี้มาก่อนเขารู้เพียงว่ายศเขาฉางซนมีร่างสถิตวิญญาณกระบี่แต่กำเนิดนามว่าเซียวถิงอิน ทั้งยังเคยคิดรับอีกฝ่ายเป็นศิษย์ไม่รู้ว่าอีชิชูที่อยู่เบื้องหน้านี้มีที่มาที่ไปเช่นไร ยามนี้ทั้งประหลาดใจทั้งโมโห ตอนเขากับสำนักหมิงเย่หูร่วมมือกันได้วางแผนถึงความเป็นไปได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ รวมถึงเรื่องจะรับมือเช่นไรกับเฉียนอี้จือและหยวนจือเยียที่กลับมาช่วยหานซาน เรื่องเดียวที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็คือจู่ๆจะมีทหารเลวตัวจ้อย ตกลงมาจากฟากฟ้าถืออุษาไร้เข็ดขันที่ไม่รู้ว่าไปเอามาจากที่ใดไว้ในมือ หนึ่งคนหนึ่งกระบี่ทำแผนการทั้งหมดกลับกลายสิ้น เกินคำว่าปาฏิหาริย์สวรรค์จงใจเล่นตลกกับเขาชัดๆ จบตอนที่ 77 ตอนที่ 78 วีรบุรุษจิตใจห้าวหาญ ตอนที่ 78 วีรบุรุษจิตใจห้าวหาญ ชุยจิงกับจี้เซียวยืนประจันหน้ากันอยู่ห่างๆ ต่างฝ่ายต่างชูกระบี่ แสดงคารวะซึ่งกันและกันตามกฎการประลองของศิษย์ร่วมสำนักหานซาน กระบี่เพลิงผลาญอาบแสงตะวันสีทองตัวกระบี่แดงฉานเปล่งประกายเฉกเช่นเปลวไฟผู้โชนชุยจิงกล่าวว่าเจ้าเพิ่งฝึกกระบี่ได้ไม่นานข้าไม่ควรประลองกระบี่กับเจ้า จี้เซียวไม่พูดไม่จาทำเพียงพยักหน้าแสดงความปรารถนาดี การไม่สิ้นผันผ่านครึ่งท่อนในมือดูเรียวเล็กแบบบางอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่าเขาเหมาะกับกระบี่ยาวสุขุมหนาหนักยิ่งกว่า เมิ่งเสลีมองดูภาพตรงหน้าจู่ๆภาพจี้เซียวถืออุษาไร้เข็ดขันไว้ในมือก็ปรากฏขึ้นในสมอง สองภาพแลดูกลมกลืนกันอย่างไม่น่าเชื่อไว้ให้ได้รับชัยชนะกลับหานซานครอบครองอุษาไร้เข็ดขันได้อย่างถูกทำนองคองธรรมเสียก่อน ถึงตอนนั้นข้าจะมอบมันให้เซียวถิงอินเอง เสียงกระบี่แหลมคมดังขึ้นกลางลานส่องแสงซุยจิงขยับกายขึ้นหน้ารวดเร็ว ขณะอยู่ห่างจากเซียวถิงอินสามชื่อจู่ๆเขาก็ทะยานร่างขึ้นชิงออกกระบวนท่าก่อน ประกายกระบี่สีแดงวาดเหวี่ยงลงมาเสมือนเพลิงป่าลุกไหม้ ลานช่องแสง ลานช่องแสงไม่ส่องลานช่องแสงที่ก่อเกิดจากหินสว่างวาบราวกับทะเลเพลิง คนที่อยู่ดูการประลองต่างพากันส่งเสียงฮือฮา มีคนจำนวนไม่น้อยที่เพิ่งเห็นซุยจิงต่อสู้เป็นครั้งแรก พวกเขาอดอุทานไม่ได้สมคำเล่าลือจริงๆ เมิ่งเซียหลีอธิบายเริ่มด้วยกระบวนท่า เพลิงป่าผลาญทุ่งดูท่าเขาคงตั้งใจยุติการประลองนี้โดยไวจะได้รีบประลองกับข้าต่อฮ่า น่าเสียดายพูดได้เพียงครึ่งเสียวทิ้งอินไม่ถอยกับรุกกระบี่ในมือขยับไหวเล็กน้อยสองกระบี่ปะทะกันตรงๆ เสียงคมกระบี่เสียดสีดังบาดหูชวนเข็ดฟันการไม่สิ้นพันผ่านลากผ่านไปบนกระบี่เพลิงผลาญอย่างรวดเร็ว เสียวทิ้งอินพลิกข้อมืองัดขึ้นเบาๆ เฉกสายฝนยามวสันต์โปรยปลายดับเพลิงป่า มีคนไม่เข้าใจเขาจัดการกับกระบี่ของซุยจิงได้อย่างไร ทางด้านหุบเขาจิงซื่อ อีชิซูเคลื่อนไหวไปตามอุตสาหะให้เขตขันคมกระบี่ปัดกระบี่ทะเลสงัดออกด้วยเฉียนอี้จือหลุดพ้นจากอันตรายอีกด้านหนึ่งเมิ่งเสี่ยหลีขมวดคิ้วรู้สึกได้ราวว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องการต่อสู้ยังดำเนินไป ทั้งสองฝ่ายผลัดกันรุกผลัดกันรับกระบี่เพลิงผานราวกับมังกรเพลิงออกจากถ้ำเปี่ยมไปด้วยพละกำลังน่าเกรงขามตรงกันข้ามกับการไม่สิ้นพันผ่านที่ส่องประกายเล็กๆเสมือนกีบบุปผาร่วงโรยมีเพียงซุนจิงที่กำลังต่อสู้อยู่เท่านั้นที่รับรู้ถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นทีละน้อย สายตาของอีกฝ่ายเคลื่อนคล้อยไม่หยุดนิ่งบางครั้งเหมือนไม่ได้จับจ้องอยู่ที่เขาห่างกับมองไปยังฟากฟ้าทางทิศเหนือ ที่ตั้งของสำนักกระบี่หานซานทุกคนต่างคิดว่าฝีมือของพวกเขาสองคนพอฟัดพอเหวี่ยงกันทว่าเมิ่งเสี่ยหลีกลับบอก เสียวถิงอินกำลังเล่นงานซุยจิงอยู่จิงตีพยักหน้าเงียบๆแม้เขาจะไม่อยากยอมรับแต่หากอีกฝ่ายสามารถกบฏขยี้ซุยจิงได้เช่นนี้ คาดว่าย่อมเล่นงานตัวเองได้เช่นกัน คนส่วนมากไม่เชื่อมีคนบอกว่าเอาสู่เมิ่งศิษย์ของท่านกตัญญูต่อท่านก็จริงแต่ว่าท่านก็ไม่อาจลืมตาพูดเหลวไหลนะเมิ่งเซี่ยหลีบอกหากพวกเจ้าไม่อาจดูกระบวนท่าได้ชัดแจ้งเช่นนั้นก็ลองจ้องดูวิถีโคจรกระบี่ของคนคนหนึ่งก่อนครั้งจับจ้องให้ดีแล้วค่อยเปลี่ยนไปดูของอีกคน ผ่านไปครู่หนึ่งมีคนตะโกนขึ้นจริงด้วยสหายร่วมคาแซ่เซียว เป็นคนคุมจังหวะการต่อสู้ชักนำคู่ต่อสู้ลุกไล่ล่าถอยทันใดนั้นเองก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันจู่ๆเสี่ยวทิงอินก็แทงกระบี่เร็วออกไปสามกราราวกับพายุพัดผ่านป่า เมิ่งเซหลีพูดอย่างตื่นเต้นเปลี่ยนแปลงแล้วซุยจิงเผยจุดอ่อนใช้วิชาตะเบาถอยหลังฉับไวเสี่ยวทิงอินทะยานร่างแทงแทงแทงพลาดเหนือทว่าการเคลื่อนไหวของเสี่ยวทิงอินยังคงคล่องแคล่วดุจเมฆาสายน้ำไหลรินเมิ่งเซหลีเปลี่ยนคำพูดที่แท้เขาไม่ได้แทงพลาดหากแต่จงใจแทงออกไปเช่นนั้นทั้งนี้ก็เพื่อ เขาเกือบพูดต่อไปไม่ถูกให้ห้ามก็เพื่อข่มขวัญศัตรูคงไม่ใช่เพื่อโจมตีเล่นงานศัตรูที่มองไม่เห็นแน่ จังหวะการต่อสู้หวนกลับเหมือนเก่าสองคนดูคล้ายพัวพันไม่มีใครด้อยกว่าใครคนที่ดูการประลองนอกจากตกตะลึงแล้วพวกเขายังรู้สึกสงสัยไม่เข้าใจ จริงอยู่ที่เขาสู้กันเช่นนี้ได้แต่ว่าขณะเดียวกันก็คล้ายไม่มีความจำเป็นมีคนถามว่ายายสหายร่วมมรรคาแซ่เซียวถึงไม่ฉวยโอกาสตอนเอาชนะได้ลุกไล่รีบปิดฉากการต่อสู้ล่ะ เมิ่งเซลีเองก็ไม่เข้าใจใจคิดข้าเองก็ไม่รู้นี่เป็นการประลองทักษะของคนสองคนพวกเจ้าสังเกตดูวิถีโคจรกระบี่สัมผัสความประสงค์ในการออกกระบี่ของพวกเขากระบี่เพลิงผัน แกร่งกล้าวห้าวหาญการไม่สิ้นพันผ่านกลมเกินราบเริ่มสี่ตำลึงปาดพันช่างใช้อ่อนสยบแข็ง สี่ตำลึงปาดพันชั่งเป็นสำนวนหมายถึงอาจสามารถเอาชนะได้ด้วยกำลังอันน้อยนิด ใช้อ่อนสยบแข็งเหมือนอย่างที่จี้เซียวเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้การต่อสู้ของซุยจิงเป็นการต่อสู้บนเวทีดังนั้นจึงงดงามชวนมอง ส่วนจี้เซียวในครานี้หนึ่งใจสองประสงค์เพื่อหานซานที่อยู่ไกลออกไปหมื่นลี้จะต้องปล่อยจังหวะการต่อสู้ตรงหน้าให้ช้าลงทุกคนต่างพากันตั้งสติพิจารณาดูสำหรับผู้ที่มีสภาวะสูงหน่อยย่อมมองออกถึงความแตกต่างแขนเสื้อซุยจิงสะบัดไหวท่วงท่าคล่องแคล่วว่องไวทุกแห่งทุกหนที่คมกระบี่วาดผ่าน ล้วนคล้ายเปลวไฟแดงฉานงดงามยิ่งยวดราวกับผ่านการขัดเกลาวางแผนมานับครั้งไม่ถ้วน จนบรรลุคู่ควรกับสุนทรียะของผู้บำเพ็ญพรต ต่างจากกันกับเซียวทิงอินทุกกระบวนท่าของเขาล้วนเหมือนจะเป็นไปตามอำเภอใจแต่กลับสอดคล้องกับสัจธรรมแห่งมรรคาสวรรค์ ซุยจิงออกกระบวนท่าไปตามการชักจูงของอีกฝ่ายออกกระบี่รวดเร็วมากขึ้นทุกขณะคิดเช่นไรก็ทำไปเช่นนั้นเขาตระหนักได้แล้วว่ามันเกินกว่าการต่อสู้ตัดสินแพ้ชนะแล้วจังหวะการต่อสู้เร็วขึ้นเรื่อยๆ หลี่ซิชูตามอุตสาไร้เกียรติขันแทบไม่ทันพลังญาณอสูรของเจียวไหลเข้าไปในตัวกระบี่ราวกับกระแสน้ำในทะเล ผนวกกับที่มีเฉียนอี้จือคอยช่วยอยู่ข้างๆปรมาจารย์ไทหางสู้กับศัตรู1 ต่อ 2พลังปราณคุ้มกายถูกทำลายมิอาจสู้รบติดพันได้อีกเขาถอนตัวอย่างโมโหริมฝีปากเปล่งเสียงเฉียบขาดออกมากราหนึ่ง ขวางเจ้าผู้นั้นเอาไว้ทุกคนขึ้นเรือเสียงตูมดังสนั่นเขาโดนอุตสาไร้เกียรติขันเล่นงานเข้าคราหนึ่ง ร่างกระเด็นลอยขึ้นฟ้ากระแทกหลังคาตำหนักใหญ่แตกกระจาย เวสาตราเหินเวหาขนาดยักษ์ของไท่ซ่างจังเหลามาถึงลูกหลานในตระกูลรวมถึงสานุศิษย์รุ่นหลังของเขาปะทะกับกลุ่มประมุขยอดเขาทั้งหลายบาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อย ทันทีที่รู้ว่าสถานการณ์ได้เปรียบก่อนหน้านี้สูญสิ้นแล้วทุกคนก็รีบหนีขึ้นเรืออาวุโสที่มีสภาวะบำเพ็ญเพียรค่อนข้างสูงคอยรั้งอยู่ท้ายขบวนเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีการเตรียมพร้อมอยู่ล่วงหน้าก่อนแล้วเรือยักษ์ขยับเกิดเสียงดังสนั่นลำเรือส่ายไหวไปมารุนแรงก่อนจะทะยานขึ้นฟ้าไปอย่างรวดเร็ว อุตสาไร้เกียจขันลากอีซิชูตามอีกฝ่ายออกไปถึงนอกตำหนักครั้นเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีเขาก็รีบคลายมือออก ศาสตราวุธวิเศษกลายเป็นลำแสงกระบี่บินไล่ตามอีกฝ่ายไปอีชิชูกลับไม่ได้ถอนหายใจโล่งอกเฉกคนปลดภาระหนักหน่วงได้สำเร็จเขามองตรึงท้องฟ้ายามราตรี เสียงแหบพร่าดังออกจากเรือล่องเมฆาจี้เซียวสมคบอสูรคู่ร่วมบำเพ็ญ ของเขาก็คืออสูรวันที่เมิ่งเซี่ยหลีปรากฏตัวจะเป็นวันที่ความจริงปรากฏพวกเจ้างมงายจนโงหัวไม่ขึ้นเหตุโกลาหลในหานซานเริ่มต้นนับแต่นี้เสียงบาดหูดังกังวานก้องอยู่ทั่วทั้งหุบเขาเหตุโกลาหลในหานซานเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้ อีซิชูสติได้ขึ้นได้อีกคราเขาตะโกนด่าออกไปติดเลี้ยวไหลเจ้าลูกเต่า นอกตำหนักอาวุโสสองสามคนพยุงสานุศิษย์ที่ได้รับบาดเจ็บส่วนสานุศิษย์กลุ่มหนุ่มกลุ่มหนึ่งที่ไม่เป็นอะไรมากต่างพากันเข้ามารุมอีชีชูถูกผู้คนจำนวนมากจ้องมองด้วยสายตาบ้าระห่ำเช่นนี้อีชิชูก็ให้นึกละอายปิดปากไม่พูดไม่จาทว่าเพราะการแสดงออกอันยอดเยี่ยมของเขา ไม่ครู่ทำให้เหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายต่างรู้สึกว่าเขารูปร่างสูงใหญ่รัศมีเปล่งประกายทั่วร่าง ยามนี้แม้แต่เอ่ยวาจาสกปรกก็ยังดูเป็นวีรบุรุษจิตใจห้าวหาญ หลังพ่ายแพ้ซุยจิงก็แสดงคารวะต่อเซียวทิงอินที่เซียวรับคารวะจากอีกฝ่ายอย่างไม่สะทกสะท้านเขาเดินออกจากลานช่องแสง อ่านผิดอยู่เลยลานช่องแสง คืนการไม่สิ้นพันผ่านปลดเสื้อคลุมของเมิ่งเสี่ยหลีออกรางกระซิบข้าสู้ได้งดงามหรือไม่เมิ่งเสี่ยหลีนึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะถามเช่นนี้เขาลูบจมูกเรื่องนี้ไม่จำเป็น จี้เซียวพยักหน้าสีหน้าผิดหวังเล็กน้อยเขาคิดไม่มีอะไรไม่ถูกต้องตรงที่ใดหรือ มีอะไรไม่ถูกต้องตรงที่ใดหรือตอนส่งกลุ่มขุดแร่ออกจากแดนสนธยาระหว่างทางพบเจอซุยจิงเมิ่งเสี่ยหลีพลันเอ่ยปากชมสู้กันได้น่าดูออกมาคราหนึ่งจี้เซียวจดจำมันใส่ใจ ในแดนสนธยาใช้การไม่สิ้นผันผ่านเอาชนะห่างไกลนับหมื่นลี้ควบคุมอุตสาหไร้เกียจขันขับไล่ศัตรูเรื่องพวกนี้บางทีอาจน่าอัศจรรย์ทว่าจี้เซียวกลับคิดที่สำคัญยิ่งกว่าคือต้องให้คู่ร่วมบำเพ็ญตัวน้อยรู้สึกว่าน่าดูถึงจะได้ ประมุขยอดเขาจงปี้ ประคองเจ้าสำนักเดินทางออกมาจากในตำหนัก เดินออกมาจากในตำหนัก มีประมุขยอดเขาเยี่ยเชีย เยี่ยเชเวียกับประมุขยอดเขาหลิวหลานคอยอารักขาอยู่ข้างๆเจ้าสำนักหน้าสีหน้าซีดเผือกกุมมืออีชิชูไว้ด้วยเมตตาเจ้าปลุกอุตสาห์ไร้เกียรติขันช่วยสำนักให้รอดพ้นจากอันตรายอีชิชูถูกทรมานทรกรรมมาตลอดทั้งคืนปวดระบมไปทั้งตัวกระดูกซี่โครงเหมือนจะหลุดออกจากร่างในอีกไม่ช้าเขาตอบออกมาตามตรง อันที่จริงมันวิ่งออกมาเองข้าเองก็เหลือเลือนเจินเหรินเจ้าสำนักยิ้มทุกคนล้วนเห็นแล้วเด็กดีเจ้าไม่จำเป็นต้องถ่อมตนพวกเราล้วนต้องขอบใจเจ้ามากอีซีชูนึกอยากร้องไห้แต่กลับไร้น้ำตาไม่ใช่ข้าจริงๆข้าไหนเลยจะกล้ารับคำขอบคุณ ณสระน้ำเขาสางชุนเจียวตัวที่สามสูญเสียญาณอสูรร่างกายขดม้วนอยู่ใต้ทะเลกระซิกร่ำไห้ เจียวตัวที่หนึ่งทนฟังต่อไปไม่ไหวเลิกร้องเถอะรอเขากลับมาเจ้าค่อยไปขอมันคืนจากเขาเจียวตัวที่สามเหตุใดต้องขอเขาตั้งหากที่ติดค้างข้า เจียวตัวที่สองเย้ยหยันได้สติเสียเถิดพวกเราอยู่แดนมนุษย์ที่นี่คนที่ติดเงินชาวบ้านต่างหากถึงจะเป็นนายท่าน เจ้านี่ต้องทำตัวให้น่าเวทนาเผื่อลูกหนี้จะสงสารยอมคืนให้ เจียวตัวที่หนึ่งพูดด้วยความเสียใจเนื้อมนุษย์ที่หอมหวนทำได้เพียงมองแต่ไม่อาจกินพวกเราเสียสละมากเกินไปแล้วเจียวตัวที่สามพยักหน้าร่ำไห้เพื่อเป็นมังกรนับว่าคุ้ม จู่ๆเจียวตัวที่หนึ่งก็ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวมันสะบัดหางอย่างลนลาน กระบี่กลับมาแล้วรีบหลบเร็วตูม จบ ตอนที่78ขอบคุณครับ